สวัสดีครับผมดรอุ๋งจากช่องเสวนาพามวนเนื้อสารของ ดับเบิลยู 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 เสนาฟอร์ยูดเน็ตวันนี้ดรอุ๋งจะพาแฟนคลับรับประทานอาหารเชฟเทเบิลนะครับที่โฮมสุขนะครับโฮมสุขคาเฟ่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วไปรับประทานเชฟเทเบิลด้วยกันครับอาหารชุดที่ออกมาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างเดี๋ยวมาดูหน้าตาดูรสชาติดูความอร่อยและดูการอธิบายในส่วนการรังสรรค์อาหารมานะครับ ครับตอนนี้เราก็มาที่ร้านโฮมสุขแล้วนะครับ ก็มีน้องเฟิร์นนะครับ เจ้าของผู้บริหารเอ่อพี่ฟารีน้องฟารีโฮมสุขนะครับ มาแล้ว
ค่ะเชิญค่ะ
นะครับ สวัสดีครับครับลูกค้ารายแรกรายที่สองนะครับ นี่คือในส่วนของบรรยากาศก่อนที่จะมีการเสิร์ฟ chef's table นะครับนี่ไป thank you นะครับ โอ้ดรอุ๋งนั่งนี่เลยครับ นั่ง <laughs> ใจดียังอุ่นใจดียังใจดีแล้วนะ อืม
อันนี้คือ Summer Splash ครับ
ทำสเปรย์น้ำส้ม
ด้านล่างเป็นเอ่อสตรอเบอรี่ครับ แล้วก็โซโซดาแล้วก็น้ำส้มครับ
โอเค ขอบคุณมากครับดิวนะครับ ปกติจะเสิร์ฟแชมเปญนะครับ พอดีแพ้แอลกอฮอล์ครับ
เครดิตดีจังเลยนะอาจารย์ต้องบอกว่าปกติผมไม่ทานเครดิตดีกว่า
อันนี้แขกก็กำลังทยอยนะครับ เข้ามา โดยที่มีน้องเฟิร์นนะครับดูแล มิตร ลูกค้านะครับ
โฮมสุขเชฟเทเบิลนะคะ
ครับผม
สำหรับคอนเซปต์ในค่ำคืนนี้นะคะจะเป็นคอนเซปต์ไทย fusion food ค่ะไทย fusion food นะคะพูดง่ายๆก็จะเป็นเปรียบเสมือนอาหารลูกครึ่งค่ะแบบที่ผสมหลากหลายสัญชาติเข้าด้วยกันนะคะทั้งวัตถุดิบวิธีการทำหรือแม้กระทั่งพวกเทคนิคต่างๆจากหลากหลายสัญชาติค่ะมันการผสมผสานนี้มันจะทำให้เกิดเมนูสไตล์ใหม่นะคะรูปแบบใหม่ให้กับผู้บริโภคทุกท่านได้ทานดูนะคะ แล้วก็เหตุผลที่ร้านเราจัด chef's table ขึ้นมาก็เพื่ออยากให้ทุกท่านได้ลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ เพราะว่าบริเวณใกล้เคียงนี้เนาะก็จะไม่มีร้านอาหารประมาณนี้ เราก็เลยแบบอยากลองเปิดอาหารรูปแบบใหม่สำหรับผู้ที่สนใจค่ะ
ครับแล้วเพื่อเป็นการฉลองเออเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่วันนี้เราได้รังสรรค์อาหารให้ทุกท่านได้ทานนะครับวันนี้เรามี Sparkling Wine มาเสิร์ฟเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยเอ่อเปิดต่อมรับรสให้ได้รสชาติพิเศษมากขึ้นเดี๋ยวพิธีกรเชิญเสิร์ฟเลยนะครับอ่าให้นะครับผม
ส่วนแก้วที่เสิร์ฟก่อนหน้านี้นะคะจะเป็นเมนู signature ใหม่จากทางร้านนะคะชื่อชื่อว่า Sunshine Day ค่ะ จะเป็นด้านล่างจะเป็นไซรัปสตรอเบอรี่ที่ร้านทำเองนะคะ ผสมกับน้ำส้มแล้วก็โซดาค่ะ เพิ่มความสดชื่นค่ะ เป็นการปลุกความสดชื่นยามเย็นนะคะ วัดธีรเกียรติธนากรนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าเชฟทีมนะคะ ประวัติการศึกษานะคะ เชฟจบจากสถาบันอาหารนานาชาติเลอกาดองเบอร์ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ ผลงานด้านการแข่งขันนะคะ ได้รับรางวัลเหรียญทองโอลิมปิกระดับโลกจากประเทศเยอรมันค่ะ รางวัลชนะเลิศ Best Junior Chef รายการไทเฟกระดับเอเชีย รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรายการ ที ไอ ซี ซี Thailand และก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายนะคะ และเชฟท่านนี้ก็เป็นเชฟที่ช่วยเซตอาหารของทางร้านโฮมสุขด้วยนะคะ
สวัสดีครับเชฟทีมนะครับผมก็วันนี้ทางร้านก็จะนำเสนออาหารไทยฟิวชั่นครับผมก็เป็นอาหารไทยที่เป็นอาหารไทยเป็นวัตถุดิบไทยที่ผสมผสานกับอาหารนานาชาติครับผมไงวันนี้ก็จะทำ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงเดียวกัน
มาจากทางมาจากจังหวัดไหนคะ
มาจากที่ไหน
หรือว่ามาอยู่
อ๋อ มหาสารคามหมดเลยนะ แล้วแล้วทางท่านทางนี้ล่ะครับ กาฬสินธุ์
จากในเมืองเหรอคะอ๋อนี่ขอนแก่นมาจากขอนแก่นวันนี้เลยอืม
อันนี้
ขอนแก่นเหมือนกัน
อ่ามันฝรั่งทอดข้างในจะมีความพิเศษก็คือมีไส้หมูหวานด้านในครับผม ที่ในถ้วยก็จะเป็น chicken roulade chicken roulade ก็คือกรรมวิธีในการเอาไก่มาม้วนข้างในก็ยัดไส้ไส้อั่วเข้าไปครับข้างบนใสๆจะเป็น เจลลี่น้ำมาจากครับ อีกอันหนึงก็จะเป็นทาร์ตแซลมอนกับปลาทูน่าลุยสวนครับผม Enjoy ครับ ประกอบไปด้วยหอยเชลล์ smoke ชาหอมมะลิครับผมแล้วก็เป็น ปอเปี๊ยะข้างในจะเป็นไส้สลัดปูครับผมแล้วก็จะเป็น dressing ข้างๆก็จะเป็น dressing น้ำสลัดงาญี่ปุ่นครับกินกับพวกผักครับผมในในจานนี้ก็จะมีหลายสัมผัสหลายมิติครับผมก็จะให้ความสดชื่น Enjoy ครับ ครับผมต่อไปเป็นเมนูซุปนะครับผมจะเป็นลาวิโอลี่ two-tone ครับผมแล้วก็ จะเป็นซุปต้มยำกุ้งครับผมลาวิโอลี่เราจะทำแป้งลาวิโอลี่เองครับสีดำก็จะมาจากซุปปิ้งปลาหมึกครับผมหมึกปลาหมึกแล้วก็สีเขียวก็คือจะเป็น spinach หรือผักขมครับแล้วก็จะทานคู่กับน้ำซุปต้มยำกุ้งครับผม
ใส่ความพูดเขาหรือยัง
เผ็ดหรือว่าปังเป็นขนมปังฝรั่งเศสครับผมเวลากินแก้ตัดความเผ็ดร้อนครับผม ก็จะมีมูส butternut ฟักทองครับผมสีเหลืองๆครับผม ก็จะมีพาเมซานชีสกรอบๆอารมณ์ประมาณกินเหมือนขนมปังของซิสเลอร์ครับผม Enjoy ครับ จาน main course ก็จะประกอบไปด้วยอ่าเป็นปลาเกล็ดมังกรโดยการทำเกล็ดปลาโดยการใช้อัลมอนด์สไลด์แล้วเราค่อยๆเรียงแล้วค่อยๆเอาไปทอดครับผม ก็ข้างๆก็จะเป็นอกเป็ดอกเป็ดลมควันชานอ้อยครับผมเราจะกินคู่กับซอสแกงเทโพครับผม ซอสแกงเทโพก็จะมีความอมเปรี้ยวอมหวานหน่อยๆครับผมแล้วกินกับ mashed potato mashed mashed potato ก็จะมีอ่ามันส่วนที่เป็นมันบดแล้วก็มันบดผสมกับถั่วลันเตาที่เป็นเขียวๆครับทานตัดความเผ็ดด้วยผักผักครับผม ตัวสีเขียวๆบนเป็ดก็จะเป็น crust ใบกะเพราโดยการเอาใบกะเพราทอดกรอบไปปั่นกับเกล็ดขนมปังครับผมแล้วเอาไปคั่วให้มันกรอบครับผม ตัวแผ่น แผ่นคุกกี้สีดำๆก็ทานได้ครับทำมาจากตัวแป้งแล้วก็หมึกปลาหมึกครับผม Enjoy ครับ
เชฟครับแนะนำทานเป็ดก่อนหรือทานปลาก่อน
ทานเป็ดก่อนหรือปลาก่อนก็ได้ครับเพราะว่าทานซอสตัวเดียวกันครับ ตัว main course ตัวนี้เราจะเสิร์ฟแบบฝรั่งเศสก็คือเสิร์ฟสไตล์ surf and turf surf and turf ก็คือการเสิร์ฟอาหารโดยการใช้โปรตีนสองอย่างระหว่างเนื้อสัตว์ที่เป็นสัตว์บกแล้วก็เป็นสัตว์ทะเลอยู่ในจานเดียวกันครับผม Enjoy ครับ จานแรกเราจะเสิร์ฟของหวานสไตล์ร้อนครับจะเป็นบัวลอยสไตล์เวียดนามครับผมก็จะเป็นบัวลอยคล้ายๆบัวลอยขิงแต่ข้างในจะเป็นไส้ ไส้ถั่วมีความพิเศษ ก็คือข้างในจะมีไข่เค็มด้วยครับผมก็จะทานกับเดี๋ยวจะให้เชฟผู้ช่วยเสิร์ฟน้ำขิง ร้อนๆครับผม
ขออนุญาตค่ะ
เมนูนี้ก็จะเป็นของหวานปิดท้ายวันนี้เป็นเมนูแถมครับผมเป็น classic opera cake เสิร์ฟคู่กับไอติมราสเบอร์รี่ซอเบต์ครับผม ก็ตัว เค้ก โอเปร่าเค้กก็จะทำมาจาก
ครับผม
กาแฟ syrup syrup coffee ด้วยครับเนื้อเค้กก็จะเป็น sponge cake ครับผมข้างบนจะเป็นช็อกโกแลต ganache ครับผมทานตัด รสชาติกับ
อ๋อ
ไอติมครับผม
อยู่ครับอยู่
Enjoy ครับ
ครับก็เป็นบรรยากาศของเชฟเทเบิลครั้งที่สองของโฮมสุขเรานะครับ ครั้งที่สองนี้เราจัดกันสี่วัน วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับ ถ้าเห็นในส่วนของรูปร่างหน้าตาอาหาร ได้ยินเสียงของผู้ ผู้ผู้รับประทาน อยากจะมาลอง รสชาติ ติดต่อที่โฮมสุขครับ เบอร์โทรศัพท์
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์หกสองสามสามสี่หกสามสามสามครับ
นะครับ นั่นก็คือเสียงของน้องดิวนะครับ ผู้จัดการที่นี่ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ